พี่ไมเคิลของเรา
สวัสดีครับไมเคิลนะครับ ก็รับบทเชฟนับหนึ่งครับผม ก็ให้ฝากอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ต้องดู
อ่า
ต้องดู
มาแล้ว <laughs> จะได้รู้กันครับ
ครับผมก็ มันเบาไปนะ
เอาเบาไปอ่ะเบาไป
โอเค โอเค ครับผมก็อ่าฝากเชฟอบด้วยนะครับผม รับรองว่าเดือดแน่นอน
ว้ายตอนเดือดเขาสบตากันด้วย <laughs> ปาวานแล้ว
จ้ะ ขอบคุณครับ ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ทั้ง เก้า คนครับ ก็เดี๋ยวจะ on air แล้ววันที่ ห้า กรกฎาคมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปาวานนะครับ สุดแซ่บด้วย
อ่าปาวานเฉยๆไม่ใช่นะปาวานสุดแซ่บนะ
รู้ป่ะครับ แซ่บยังไง
แซ่บยังไง
ร้องไม่ได้จะหาเรื่องถอดเสื้อตลอด
แซ่บจริง
ร้อน ร้อน
ร้อนๆด้วยนะ
อย่าไปยอม อย่าไปยอมเขา โอเคฮะ
สุดพลังจริงๆ
งานเริ่มกี่โมงนะ
สุดพลัง
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม เริ่มเหรอโอเค
เออ
ก็ฝากนะครับฝากนักกายภาพเจเจในเรื่องรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวด้วยนะครับ บอกเลยว่าถึงไม่ได้เป็นเชฟแต่ครับผมนะฮะถึงไม่ได้เป็นเชฟแต่กายภาพเนี่ยเผ็ดร้อนไม่แพ้กะเพราแน่นอนครับ
ว้าวนี่แหละนี่แหละนะ
ขออีกขออีกขออีก
โอ้โหมันชื่นใจจริงพลังมา
สุดยอด ชื่นใจมาก สวัสดีครับเบนอเลิร์นะครับ รับบทเสี่ยเมทัศน์ครับผม
เด้
เรื่องนี้ถ้าจะให้ฝากอะไรฝากเป็นเบนซ์กาฟิลเดบิวต์เป็นเรื่องแรกก็แล้วกันครับ
ไม่ใช่กาฟิลเบนใช่ไหม
อ่าเป็นเบนซ์กาฟิลครับ
โอเค
โอ้เอาแยกกันแล้วต้องเป็นเบนซ์กับฟิลนะ
เป็นเบนซ์กาฟิลครับแยกกัน
ต้องเบนซ์กับฟิลนะครับโอเคถัดไปครับน้องลีนะ
ครับ
ตื้นตันสุดๆตื้นตันสุด
สวัสดีครับ LeeAsre ครับ รับบทเป็นออโต้ครับ ฝากเชฟโอบด้วย เอ้ย ไม่ใช่เชฟโอบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆเฮ้ยเดี๋ยวลี ลี
ไม่ได้อย่างนี้ขอบคุณครับ
ไม่สิ
ขอบคุณครับ ฝากทุกคนเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นต้องฝากเชฟออโต้ก่อน เชฟออโต้แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะ
อ่า
ฝากทุกคนด้วย แล้วก็อยากจะฝากว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ร้อนแรงเผ็ดแน่นอน
อ่า
แซ่บ
แซ่บแซ่บสุดแซ่บแน่ๆครับผมนะฮะเฮ้ยน้องใหม่อีกคนหนึ่งพวกเราไทเกอร์ครับโอ้โหพลังมาเต็มเหมือนกัน
อ่า
ดีใจ
เออ
ดีใจครับผม สวัสดีครับไทเกอร์นะครับรับบทเชฟปั้นสิบนะครับ ครับก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เชฟปั้นสิบก็จะบอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงบาดมาแล้วสองรอบนะครับ
มีดบาดใช่ไหมมีดบาดเออ
มีดบาดครับผมครับ
โอเคอ่ะ
ครับ